โอ้ย ท้องฟ้ามันก็คนละอย่างกับลาสเวกัสเนาะ ยินดีต้อนรับสู่รายการผมไม่มีคลิปจะลงนะครับ ตอนนี้ผมย้ายเมืองมาละ ตอนนี้ก็ออโรรา Colorado อยู่ใกล้ๆกับ Denver Colorado แล้วก็ไม่มีอะไรจะกิน <laughs> ทุกร้านอาหารปิดหมดเลย คือปกติจะเห็นผมนั่งกินอาหารอยู่ที่ไอ ร้านอะไรสักอย่างแล้ว แต่ว่าตอนนี้เขาไม่ให้กินในร้านเนาะ ก็เลยลองมาที่Five Guys Burger ดู โอเค ในร้านจะเป็นยังไงลองดู
Sways in the wind on the dunes near the waves.
เขาไม่ให้นั่งกินในร้านนะเขาเก็บโต๊ะหมดเลย
Sun's trying to break through. The sun's trying to break through. This tango, saltwater spray, rose-colored reflection as the sun slips away.
โอ้ย แม้แต่โต๊ะข้างนอกก็ไม่ให้นั่ง คือเขาป้องกันโรคอะเนาะ ก็เลยผมต้องไปกินหลังรถแล้วแหละ Open from the pick up the delivery only and then the two outbreak from the COVID-19 this location the temporary pick up the delivery only and โอ้ยเอาเถอะ กินหลังรถก็ได้เว้ยแม่ง
Remains wild. You can try to fill it, but it falls into the sea. The city remains a child, adamantly naive, sliding back into the ocean.
โอเค ก็คงไม่มีอะไรละ ก็ช่วงผมไม่มีคลิปจะลงเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ร้านอาหารเขาปิดหมดเลย ก็ยังไม่รู้ว่าจะนำเสนออะไรในเมือง แต่ว่าบรรยากาศก็คือต่างจากลาสเวกัสที่ผมเคยอยู่ทั้งหมดเลย ส่วนใหญ่ชีวิตที่นี่เป็นชีวิตวิถีชาวไร่ เมื่อวานขับรถไปก็เจอคนขี่ม้า ส่วนลาสเวกัสมันเป็นเมืองคาสิโนเนาะ เป็นทะเลทราย เอาละ เดี๋ยวผมทำงานต่อละ สวัสดี ขอบคุณที่รับชม คราวหน้าจะพยายามหาคลิปมาลงให้ได้ สวัสดี ก่อนจะจากกันไป โอ้โห วันบรรยากาศเหมือนหนังฝรั่งสมัยแบบยุค 80 น่ะ ที่มันมืดๆ แล้วไม่ค่อยมีไฟอ่ะ ไฟสูงสิ <laughs> โอเค พอ โอเค พอ จบเถอะ